ไปไหนเอาเอา ไปแล้วเอา ดู โอ้ พังของแล้วครับดู สวัสดีครับ เปาตามติดชีวิตช้างนะครับวันนี้จะพา คุณแม่หางดีกับ เสียมิ่งไปไหนครับ ตัวเล็ก กับคุณแม่ ดู ไปไปเร็วๆกินน้ำ ดูครับ ดูดูดูต้อง ไปไปเร็วๆ ไปกินน้ำเด้อไปไปไปแล้ว เติมตาตูดกันไปแล้ว เอา คุณแม่ก็หาของกินอย่างเดียวครับ ไปก่อนไปก่อนเร็วๆเล่นไม่ได้ตัวนี้เล่นไม่ได้เป็นเหล็ก อยากสงสัยอยากเล่นห่วงเด้นี่ ดูครับ ดูออกจากคอกไม่ได้เลยดูโอ้ยฟุตบอลกับเปีย เอา ดูท่าวิ่งตามตูดคุณแม่ไปแล้วตักแตกตักแตกตักตักแตกแตก ดูครับ ดูแกล้งคนตายอีกแล้ว ดู เอ้มิงอย่าไปทำคุณตาไม่เอาไม่เอาถอยเลย ถอยเลย ดูดูไปแกล้งคุณตาถอยเลย กินน้ำก่อนครับ สายแล้วแฮ่แฮ่แฮ่ ดูโอ้ย ดู ผูกไว้ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ถูอย่างเดียวเลย ไม่รู้เป็นไร ดู มิ่งน้อยได้อะไรเล่นอีก ดู ดูเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เล่นอะไรนั่น ใบไม้โอ้ดู ไปแล้วข้าใบไม้ไปไหนนะ ไปแล้ว ดูครับ กินน้ำครับ กินน้ำ ตัวเล็กก็อยากมาขอ เล่นน้ำกับคุณแม่เอ้าขอขอน้ำผมกินหน่อยครับดูครับ ดูไปแล้ว ดู ทำอะไร ขอผมกินน้ำหน่อยครับขอน้ำหน่อยครับดู เดินไปแล้วเดินไปไหนเอาเอาเอา ไปแล้วนู่นเอาเอา เอา ดูครับ แกล้งคุณตาครับ นี่ ดูดู ไปแล้ว เอา ไปไหนนั่น เอาเอา ดูครับ
โอ้ดิ
เดินไปแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เดี๋ยวจะเป่าอันเตจะได้อัน อัน
ดูดู
อันนี้ตัดตัดไม้น้ำแม่ตัดไม้จะคาวะความยาวมันเนี่ยที่จะมาปลูกยางให้มันยาง จักว่าหนึ่ง
เอ๊ะ ดูครับ คุณตาเป็นไอ้ตาไม่แกล้งเลย ดูดู ดู ดู
ทำไมมันอัดใส่ใส่ไว้ด้วย
เอากิน อึ๊บ ดู ไปแล้ว ไปแล้ว ดู ไปแล้ว เอา เอา ไปหาอะไรครับเสี่ยมิ่ง จะเดินมาหาอะไรครับ ผมจะเดินมาแกล้งพ่อเปาครับ ไปดีกว่า ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า ถอยแล้ว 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 รอผมด้วยครับ รอผมด้วย ดู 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 เอา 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 สินั่งเก้าอี้ปะนี่ เอา ดู ดู จะยกเก้าอี้ไปไหน เอา ยกโชว์ดิ เอา จะเอาไปไหน เอา เอา ไปแล้ว เอา ดู โอ้ พังของแล้วครับ ดู เดินมาทำแล้วก็ไปเฉย เอา ดูครับ อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เดินมา ทำเก้าอี้เราล้มแล้วก็วิ่งหนีไปหาแม่เฉย ดูไปแกล้งแม่แล้ว ดู ไปดึงสายยางแม่แล้ว ไม่ ดู ไปขอกินน้ำกับคุณแม่ คุณแม่ยังไม่ให้กิน คุณแม่กินยังไม่อิ่ม เอา เอา ติดบ่วงแล้วบัดนี้ เอา ออกเดี๋ยวมาเนาะ อึด อึด เอา เอา โอ้ย เจ้านี่เนาะ เบิ่ง เบิ่ง ปุ่น สายยางรุดแล้ว เบิ่ง อยากให้คุณตา อาบน้ำให้นะมั้งนี่ ตัวเล็กนี่ ดู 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 เอา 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 เฮ็ดหยังนี่ เอา ตีลังกาโชว์แล้วมั้งนี่ เอา เอา เฮ้ย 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 พ่อผมอย่ามาก่อนผม ไปเลย ไปเลย ผมไปเล่นน้ำ ไปเลย ดู ดูเล่นน้ำทีไรมีความสุขทุกทีครับ ดูเลย <laughs> เออ
เอ๊ะ
ดูครับ
อ่ะ
เล่นน้ำทีไร ดูคุณแม่ คุณตา ยังไม่อิ่ม โอ้ย กินน้ำยังไม่อิ่ม ขอน้ำจากคุณตา โอ้ นู่น ไอ้ตัวเล็กไปทำอะไรอยู่นู่น นู่น มิ่งมิ่งมิ่ง ดูครับ ดูเว้ย ท่านี่สุดยอดเลยครับ กินน้ำ โอ้ แน่นอน ดู โอ้โหท่าเดิมเบ๊ะเลยครับ สงสัยจะเป็นท่าประจำแล้วมั้งวิธีการกินน้ำเนี่ย ไปแล้วนู่นไอ้ตัวเล็กไปนอนอะไรอยู่นู่นวะ ไปดูกัน เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรนี่ หืม ทำอะไรเราอะ ทำอะไร เอาดูครับ ทำเป็นกบไปได้ดู เอาเอาดูครับ โอ้เอายกล้อโชว์เบิ้ง ไม่คิดดีกว่าครับ ผมสิเล่นครับ เปาๆยังมากวนผมเนี่ย เล่นดินไปแล้ว สนุกมาก โอ้เล่นน้ำแล้วคุณแม่อาบน้ำ ครับ คุณตาพี่อาบน้ำให้ ตัวเล็ก อาบน้ำแล้วก็ถูต้นไม้นี่คือความสุขเลยนะครับ ความสุขของแม่หางดีกับ เสี่ยมิ่งครับ ดู เอาดูถูคนละข้างไปเลย ไปแล้วเอ้ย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 ขอน้ำผมหน่อยครับ ดูครับวิ่งมาให้คุณตา อาบน้ำให้เฮ้ยเฮ้ยสนุกมากเลยครับสนุกครับ สนุกครับดู ดูเอาเอาเฮ็ดยังแบบนั้นดุดขี้ดินบ่เฮียเอาเอาดูครับ เอาแล้วนอนแล้ว นอนเล่นตมแล้วเอ้ย เอ้ยสนุกครับสนุก สนุกครับเอาเสียงเหี่ยง โอ้ ตดคุณแม่ตด ขอน้ำนะครับคุณตาครับขอน้ำนะครับ แล้ววิ่งขอน้ำคุณตาแล้วดู ไปแล้วสนุกมากสนุกมาก สนุกมากเลย ได้เล่นน้ำนี่สนุกมากดูคุณแม่เออ ดูครับ โอ้ยสนุกมากเลยครับดูเสียงมิ่งของเรา เอ๊ะ ดู ดูคุณตา อาบน้ำให้ ล้างปากด้วยเอ๊ะ สนุกมาก นี่นี่คือความสุข ของ ช้างนะครับ อาบน้ำไปด้วยถูต้นไม้ไปด้วย นี่คือ ได้อาบน้ำได้ถูต้นไม้เนี่ยโอ้ยสนุกมากเลย อาบน้ำก่อนเข้าบ้าน ดูเสียมิ่ง เอ้ยสนุกแล้ววิ่งไปแล้วไปขอน้ำอีกแล้วเออนู่นนู่น ขอน้ำกับคนตายแล้วเออ สนุกมากเลยครับ เอาถูเข้าไปต้นไม้ก็เหลี่ยมไปแล้วล่ะ ไปขอน้ำเราได้น้ำเราวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอ๊ะเอ้ยสนุกมากเลยครับ อย่าลืม เข้ามา กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อ จะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ต้องขอ ลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ